คลิปนี้นะฮะก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะครับหรือว่าตัวรองท็อปนะฮะ วันนี้นะครับเดือนธันวาหกห้านะครับมีราคาพิเศษนะครับปรับลงมากนะครับสำหรับตัวล้อซี่ลวดนะฮะ ตัวนี้ราคาไม่ถึง สี่หมื่น ห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ราคาถูกมากนะครับจ่ายไม่ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อมโอนทะเบียนพรบนะฮะวันนี้ก็เลยมาลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับผมนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับแล้วก็ โปรโมชั่นเดือนธันวานะครับ สำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะตัวล้อซี่ลวดนะฮะสตาร์ทมือปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่มีขายนะฮะอยู่ปัจจุบันนี้นะครับผมนะ วันนี้ก็คือนะครับมีโปรโมชั่นราคาถูกมากนะครับสำหรับเงินสดนะฮะแล้วก็เงินผ่อนนะครับ วันนี้ก็จะลงให้พร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับว่าราคา Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะตัวล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะตัวสีน้ำเงินเทาตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่เท่าไหร่เงินสดเท่าไหร่เงินผ่อนเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็รวมจดทะเบียนเท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้ก็ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับก็จะมีสีน้ำเงินเทาตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีสีดำเทานะฮะแล้วก็จะมีสีแดงเทานะฮะแล้วก็จะมีสีเทาดำนะครับก็จะมีสีสีให้เลือกนะครับแต่ที่ลงวันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินเทานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมนะโทนสีน้ำเงินก็จะออกสีน้ำเงินเข้มนะฮะนี่ฮะ ไฟหน้าก็แบบ Full แอล อี ดี นะฮะคันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะครับผมนะฮะแล้วก็ใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวดนะฮะ นี่ฮะล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะครับเป็นรุ่นดิสหน้านะครับข้างหลังนี่จะเป็นดัม แล้วก็ เป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะ ระบบไมค์ก็เป็นไมค์แบบอนาล็อกนะฮะก็คือตัวใหม่ก็จะเป็นระบบไมค์แบบนี้นะฮะดิจิตอลนี้จะเป็นรุ่นเก่านะฮะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะอันนี้ก็เติมน้ำมันให้ลูกค้าอยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ นี่ฮะ สีนี้สวยนะครับแล้วก็ ขายดีมากนะครับวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับแล้วก็ราคาพิเศษนะครับก็เลยมาอัปเดตให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ กำลังมองหารถใช้งานนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าราคาเวฟร้อยสิบนะฮะตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดราคาเท่าไหร่นะครับ วันนี้ลงให้นะครับพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษนะครับสำหรับเดือนธันวานะฮะ ตัวนี้ราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ สี่หมื่น สามพันเจ็ดร้อย บาทนะฮะอันนี้คือราคาพิเศษเลยนะครับผมนะปรับลงมากนะครับจาก สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับเหลือ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะฮะ ตัวนี้ราคาตัวรถนะฮะ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ถ้าลูกค้านะฮะ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเลยก็อยู่ที่ สี่ห หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนทะเบียนพรบนะครับสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัว ล้อซีลวดสตาร์ทมือนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสีน้ำเงินเทาตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ราคาพร้อมโอนทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ในส่วนของเงินดาวน์นะฮะตอนนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นเงินดาวน์พิเศษนะครับดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้ลูกค้านะฮะดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับจ่ายรับรถอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะออกรถได้เลยนะครับส่งงวดก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับสี่สิบแปด งวดนะฮะอันนี้คือส่งยาวสุดนะครับสี่สิบแปด งวดนะฮะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็คือลูกค้าจ่ายสองร้อยห้าสิบ บาทออกรถได้เลยนะครับ จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด งวดนะหรือว่าลูกค้าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับจ่ายอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะครับก็คือลูกค้าจ่ายอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับรถใหม่คันนี้นะฮะเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัว ล้อซีลวดสตาร์ทมือสีน้ำเงินเทานะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะฮะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่งนะ ก็เป็นระบบเกียร์วนสี่ระดับนะฮะเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะ เวลารถจอดนิ่งเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะฮะ นี่ฮะตัวนี้จะเป็นในส่วนของฝาสูบนะครับก็จะมีวาล์วไอดีแล้วก็วาล์วไอเสียนะครับ ตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะฮะ สามหมื่น กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันในห้าปีนะฮะหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรเอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะฮะลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ฮะ สีน้ำเงินตัวนี้สวยนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็จะมีจะมีตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับตัดดำนะ นี่ฮะสวยนะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ราคาพิเศษมากนะครับสำหรับเดือนธันวานะฮะ สำหรับใครที่ หารถใช้งานนะครับผมนะฮะหรือว่าจะออกให้ลูกให้หลานนะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือว่าถูกใจในราคาเงินสด สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะฮะก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับหรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Honda บี อาร์ วาย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของถังน้ำมันนะตัวนี้ก็ถังน้ำมันในจุน้ำมันได้ห้าลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้าแล้วก็ อี ยี่สิบ นะเนี่ยตัวนี้ก็ครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะครับให้นำรถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ของเราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้สามปีนะฮะ ตัวนี้ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะก็อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ในส่วนของราคานะฮะก็คือขายตามนี้เลยนะครับผม สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับอันนี้คือราคาตัวรถนะฮะแล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพัน บาทนะตัวนี้จ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนี่ออกรถได้เลยพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะสำหรับเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรองทบนะฮะตัวสตาร์ทมือนะครับนี่ฮะ ก็คือข้างหน้าจะเป็นดิสนะฮะ เนี่ยปั๊มดิสสีทองนะครับส่วนข้างหลังนี่จะเป็นดำนะครับนี่ ข้างหลังแบบดำข้างหน้าแบบดิสนะฮะ ตัวนี้ยางนะฮะใช้ของ V-Rubber นะครับผมนะ ขนาดยางนี่ใหญ่มากนะครับ สำหรับสายบรรทุกนี่ถูกใจเลยนะครับผมนะนี่ฮะ ขนาดยางในแปดสิบนะ ทับเก้าสิบนะขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะ เนี่ยท่อก็จะเป็นฝาครอบท่อแบบชุบโครเมียมนะ นี่สีใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะ แล้วก็ราคาใหม่ล่าสุดนะครับราคาถูกมากนะครับตอนนี้เราปรับราคาลงนะครับผมนะฮะ เพราะว่าโปรโมชั่นนะฮะต้อนรับ ปีใหม่นะครับสำหรับเดือนธันวาหกห้านะครับ ใครถูกใจในราคานี้ก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับราคาตัวรถนะฮะ สี่หมื่น สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับอันนี้คือราคาตัวรถนะฮะ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้จ่ายรับรถนะฮะพร้อมโอนทะเบียนพรบอยู่ที่ สี่หมื่น สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับอันนี้คือพร้อมโอนทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับผมนะไฟเลี้ยวก็แบบธรรมดานะฮะอันนี้ก็ใส่ตะกร้านะฮะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะครับ อันนี้ฮะอันนี้คือสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ไฟหน้าเขาสวยนะครับแบบ Full แอล อี ดี นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ นี่เครื่องเงียบมากนะครับแล้วก็นิ่งมากนะครับสำหรับเครื่องตัวใหม่ของเวฟร้อยสิบนะฮะ เครื่องตัวใหม่นะฮะ อันนี้ก็พร้อมปล่อยลูกค้านะครับลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ ลองเครื่องนะครับแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนรีวิวรุ่นไหนนะครับอัปเดตราคารุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับวันนี้เลยมีราคาพิเศษนะครับเลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ